ในเดือนตุลาคมนี้หาปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จัดเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงกำลังรุ่งพุ่งแรงแบบสุดๆโดยความที่ว่าท่านนั้นเป็นคนที่มีความสามารถจึงทำให้การเงินของท่านนั้นมีความก้าวหน้าในเมื่อการงานของท่านดีแล้วแน่นอนว่าการเงินก็ต้องปังแน่นอนจงน้อมรับคำทำนายนี้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ คำทำนายนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านภายในสามวันเจ็ดวันหลังจากที่ท่านนั้นฟังคลิปนี้จบและหากท่านใด ฟังคลิปนี้จบแล้วกดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้สาธารณชนได้รับฟังไปตามๆกันเพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรมที่อยู่ในตัวของท่านนั้นให้ออกไปให้หมดที่มันคอยสุดหลังชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ตัวของท่านนั้นร่ำรวยกับเขาเสียทีและเพื่อเป็นการน้อมรับคลื่นแห่งบุญและเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดคลิปแห่งการเปิดดวงวาสนา สำหรับใครคนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้นชีวิตหลังจากผ่านพ้นคืนนี้ไป ดวงชะตาจะร่ำรวยขึ้นมาแบบงงๆเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง เพราะเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทุกสารโลกจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาชีวิตคำทำนายสุดจะอาถรรพ์เปิดขุมทรัพย์ดวงเศรษฐีเงินล้านดวงชะตาฟ้าลังผล คนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ตัวของท่านนั้นพร้อมแล้วหรือยังที่จะเข้าไปรับชมรับฟังไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายต่อไปนี้บอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้นจะมีเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้แก่ท่านชีวิตมีแต่ความราบรื่นไปหมดทุกอย่าง ดวงการเงินการงานเปิดชีวิตเปิดความรักเปิดความร่ำรวยจะเข้ามาหา และนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้เพราะคลิปมีเป็นแสนเป็นล้านคลิปต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆหรือหาที่สงบสงบฟังเพราะคลิปนี้นั้นขอบอกคำเดียวได้เลยว่าหาดูได้ยากมากแล้วถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านให้ตัวของท่านนั้นกดติดตามกดแชร์คลิปนี้ออกไป แล้วสิ่งที่ท่านนั้นเคยคิดเคยฝันและเคยปรารถนาไว้รับรองมันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านอย่างแน่นอน ชีวิตจะหมดหนี้หมดสินต่อจากนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่างต่อจากนี้ไป ดวงชะตาจะเปลี่ยนไปจากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน เพราะจะมีโชคใหญ่ กำลังจะเข้ามาเยือน ตัวของสาวลัคนาราศีพิจิกนั้น จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้ มีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน เพื่อเสริมดวงชะตาวาสนาให้แก่ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐี ที่ไม่มีใครเคยบอกมาก่อน เพราะฉะนั้นแล้ว พ่อหมอจึงอยากจะนำเอามาแบ่งปัน เพื่อทำให้ชีวิตของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้น หลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากกรรมทั้งหลายทั้งปวง จึงทำให้ดวงชะตาชีวิต ถือว่าจะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะพ่อหมอหลายสำนัก แต่สมัยโบราณได้ทำพิธีบวงสรวง และจับไพ่ทำนายดวงชะตาขึ้นมา ในปีนี้ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจน เพราะเงินแสนเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ความจนจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน จะได้นอนนับเงินแสน โกยเงินล้านในชั่วข้ามคืน สามารถนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสิน ถอยรถป้ายแดง ซื้อบ้านหลังใหม่ คนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้น เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม และเป็นคนที่มีไหวพริบ ปฏิภาณ สามารถเอาตัวรอดได้อยู่เสมอ เป็นคนที่มีบุญเก่า เหล่าเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษา และคุ้มครอง จึงทำให้ชีวิตของสาวลัคนาราศีพิจิกนั้นขาดแคล้วจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ในตำราโบราณโหราศาสตร์ได้บันทึกเอาไว้ว่าในชาติปางก่อนของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้น เคยได้ทำบุญถวายสังฆทาน ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนา เมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้ ผลบุญที่ทำมาแต่อดีตชาตินั้น จึงส่งผลทำให้ชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินมากมายมหาศาล เหลือกินเหลือใช้ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง จนตัวของท่านนั้นแทบไม่อยากจะเชื่อ เพราะแต้มบุญของท่านนั้นได้เปิดขุมทรัพย์ให้แล้ว จากนี้ต่อไป ดวงชะตาจะเปลี่ยนไป จากร้ายกลายเป็นดี จากที่ไม่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐี หน้าใหม่ในวงตระกูลเลยก็ว่าได้ เพราะจะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่ จากการถูกหวยรวยเบอร์ ร้อยล้านพันล้านแบบงงๆ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาด ขอสวัสดีท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่าน ยินดีทุกท่านนั้น เข้าสู่การทำนายดวงชะตาวาสนา ของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้ เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน ให้ท่านนั้นพิมพ์เอาไว้ในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยว่า ข้าพเจ้ากำลังอยู่ในคลื่นแห่งบุญ กำลังอยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย คำทำนายนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านทำให้ชีวิตมีแต่ความราบรื่นไปหมดทุกอย่าง ดวงการเงินการงานเปิด ชีวิตเปิด ความรักเปิด ความร่ำรวยจะเข้ามาหา จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้มีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน จะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะพ่อหมอหลายสำนัก แต่สมัยโบราณได้จับไพ่ทำนายดวงชะตาขึ้นมา ในปีนี้ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจน เพราะเงินแสนเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ความจนจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน จะได้นอนนับเงินแสน โกยเงินล้านในชั่วข้ามคืน ต่อไปเป็นการไขความลับที่เป็นตำราโบราณโหราศาสตร์ ที่เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ที่คนแต่โบราณโบราณได้ให้ความเคารพและนับถือ ได้ทำนายถึงดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก เป็นคำทำนายที่แม่นอย่างกับตาเห็น ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะพ่อหมอหลายสำนัก แต่สมัยโบราณได้บวงสรวง และจับไพ่ทำนายดวงชะตาขึ้นมา สิ่งที่น่าพิศวงและน่าเหลือเชื่อ เมื่อคำทำนายออกมาเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือ ดวงชะตาเรื่องการเงินการงาน ในปีนี้ขอบอกได้เลยว่าจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินและเงินทองอย่างมหาศาล ให้ท่านนั้นเตรียมตัวรับทรัพย์กันได้เลย บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากกรรมทั้งหลายทั้งปวง ต่อจากนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทอง เพราะดวงดาวประจำตัวของท่านนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ เตรียมตัวให้ดีๆ เพราะตัวของท่านนั้นจะได้พบกับโชคลาภเงินทองครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาท่าน จึงส่งผลทำให้ชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินมากมายมหาศาล เหลือกินเหลือใช้ เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต จึงส่งผลทำให้ชีวิตในชาตินี้จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี จะถูกหวย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง จึงทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และประสบผลสำเร็จไปซะทุกเรื่อง ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นหมั่นทำบุญอธิษฐาน หาเจ้ากรรมนายเวร การทำบุญอธิษฐาน หาเจ้ากรรมนายเวรนั้นจะช่วยลดละความอาฆาตพยาบาท ความอาฆาตจองเวร จากเจ้ากรรมนายเวรที่คอยสุดหลังชีวิต คอยจองกรรมจองเวรกับท่าน ไม่ให้ชีวิตของท่านนั้นก้าวหน้า ไม่ให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ซึ่งถ้าท่านทำบุญแผ่เมตตาหาเจ้ากรรมนายเวรนั้น ก็จะทำให้ความอาฆาตพยาบาทนั้นลดลง และจะไม่มีใครฉุดรั้งชีวิตของท่านนั้นให้ตกต่ำและท่านก็จะไม่มีโพยภัยอันตรายเกิดขึ้นในชีวิต การทำบุญอุทิศหาเจ้ากรรมนายเวรนั้นท่านสามารถถวายสังฆทานใส่บาตรหรือถวายปัจจัยในที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ได้แต่ทุกๆครั้งที่ท่านนั้นทำบุญนั้นก็ขอให้ท่านอธิษฐานในใจว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาทั้งหลายจงเป็นพยานในการสร้างคุณงามความดีกับการทำบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้และข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาขอแผ่บุญกุศลเหล่านี้ให้ไปถึงเหล่าเจ้ากรรมนายเวรขออย่าได้จองกรรมจองเวรกับข้าพเจ้าเลย